สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ วันนี้นะคะทรายก็อยากจะคุยกับทุกคนนะคะชิลๆแล้วก็ทรายทำคลิปที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากคลิปที่ทรายเคยทำมานะคะ ก็คือคลิปของที่ทรายชอบมากๆ สิบ ชิ้นนะคะ ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะขัดแย้งกับความเป็น minimalism นิดๆนะคะ ปกติทรายจะทำเป็นคลิปของที่ฉันไม่ซื้อของที่ฉันไม่มีนะคะ แต่คลิปนี้จะเป็นของที่ทรายชอบนะคะ อยากจะมาแชร์ทุกคนนะคะ มีทั้งของที่เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็เป็นของที่ไม่ใช่เป็นของชิ้นๆนะคะทุกคน ของเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นของส่วนตัว กลุ่มที่สองก็จะเป็นพวกเทคโนโลยี หรือว่าของที่ไม่ใช่ของค่ะทุกคนอาจจะเป็นหนัง อาจจะเป็นละครอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นพวกอาหารนะคะ ทรายลืมบอกไปนะคะว่าของที่ทรายชอบทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะทรายชอบจริงๆ แล้วก็เป็นของที่ทรายได้ใช้จริง แล้วก็เกิดประโยชน์กับทรายนะคะ ของที่มีอาจจะไม่ได้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ทุกคนนะคะ แต่ทรายก็อยากจะลองแชร์ดูนะคะ เผื่อว่าจะเดี๋ยวเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังมองหานะคะ และถ้าใครนะคะมี favorite อะไรนะคะที่ใช้ได้ดีแล้วก็ซื้อมาคุ้มเงินนะคะ ก็แนะนำทรายในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะก็คือ Kindle หรือ แท็บเล็ต ใช้อ่านหนังสือโดยเฉพาะนะคะ ข้อนี้อาจจะเป็นสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือหน่อยนะคะ หรือว่าคนที่สนใจจะอ่านหนังสือนะคะสำหรับทรายเนี่ยทรายก็จะต้องอ่านหน่อยเพราะไม่งั้นจะไม่มีคอนเทนต์ให้ทุกคนใช่ไหมคะ แล้วการอ่านหนังสือนะคะก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งของทรายแล้วก็เป็นเหมือนกับสื่อบันเทิงอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ทุกคนที่ทรายชอบ Kindle นะคะ เพราะว่า Kindle เนี่ยเล็กนะคะ เก็บหนังสือได้มากมายหลายเล่มนะคะ เราสามารถที่จะปรับตัวหนังสือได้นะคะ แล้วสำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษ หรือว่ากำลังฝึกภาษาอังกฤษ หรือว่า คนที่เข้าใจภาษาอังกฤษแล้วอาจจะไม่เข้าใจทุกคำนะคะ ทุกคนสามารถที่จะ กดไปที่คำนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีความหมายของคำมาให้เราเข้าใจนะคะ ดังนั้นก็จะง่ายไม่ต้องไปเปิดหลายเล่มนะคะ แล้วไม่ต้องชาร์จบ่อยนะคะ เลือกยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ที่ Kindle เนี่ยก็คือที่นี่สะดวกดี แล้วก็หนังสือออนไลน์เนี่ยจะราคาถูกกว่าหนังสือที่เป็นเล่มแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วนอกจากเนี้ย Kindle เนี่ยประหยัดที่เก็บ ไม่ใช่ว่าไซจะไม่มีหนังสือเล่มจริงๆเลยนะคะไซก็มีบ้างแต่ไม่ได้มีเยอะ แล้วสมมติทุกคนถ้าเราชอบเดินทางอะไรเงี้ย คิดดูว่าถ้าอยากอ่านเล่มนี้แล้วเดินทางก็คือเอาหนังสือเล่มนี้ไปได้เล่มเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็น Kindle ก็คือเราจะพกหนังสือกี่เล่มก็ได้ แล้วก็เนี่ยค่ะ แค่นี้เองไม่ใหญ่นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็คือถนอมสายตามากกว่า iPad ทั่วไป เราสามารถที่จะปรับตัวหนังสือปรับแสงต่างๆได้ แต่อันนี้ใส่ปรับให้เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าเหมือนกับไม่รู้กลางคืนรู้สึกอ่านง่ายกว่านะคะ แล้วก็สามารถปรับให้เป็นพื้นสีขาวก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่สีขาวค่ะทุกคนจะเป็นสีที่แบบค่อนข้างจะคล้ายหนังสือสีหนังสือนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ข้อเสียของ Kindle นะคะ ก็คือว่าทรายจะซื้อหนังสือจาก ไนอิน หรือว่า ซี เอ็ด มาอ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับซอฟต์แวร์เขายังไม่รองรับนะคะ แต่ทรายอ่านหนังสือไทยที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะคะ ที่ทรายส่งมาเข้าอีเมลของ Kindle นะคะ แต่ถ้าใครมีวิธีง่ายกว่านี้ก็ช่วยบอกทรายด้วยนะคะ คือทรายอยากจะ อ่านหนังสือไทยมากกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ ข้อสองเนี่ยทรายคิดว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีใช่ไหมคะ ก็คือโทรศัพท์นั่นเองนะคะ โทรศัพท์นี้ทรายก็คิดว่าทรายซื้อแพงไปหน่อยนะคะ แต่ว่าทรายก็คิดว่าทรายได้ใช้เยอะทรายชอบถ่ายรูปนะคะ เก็บบันทึกภาพลูก แล้วก็ทรายใช้โทรศัพท์ในการอัดคลิปด้วยนะคะ ดังนั้นทรายก็คิดว่าเออ ที่เงินที่เสียไปก็คือคุ้มนะคะ เพราะว่าใช้เยอะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ โทรศัพท์นะคะ ทุกคน ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีใช้ให้เป็นเครื่องมือ โทรศัพท์เนี่ยทำมูลค่าให้เราได้เยอะแยะ บางคนมีโทรศัพท์เอาไว้เล่นหุ้น บางคนมีโทรศัพท์ไว้อัดคลิป บางคนทำงานผ่าน Instagram นะคะ คือโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถทำได้เยอะ ข้อสามนะคะ ก็คือเครื่อง Alexa นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเครื่องลำโพงเล็กๆนะคะ ของทรายเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่เราเสียบปลั๊กนะคะ เราสามารถใช้เสียงนะคะ ในการสั่ง Alexa ในการทำสิ่งต่างๆให้เราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งนาฬิกาปลุก ตั้งเวลานะคะ บอกข่าวประจำวันนะคะ เปิดเพลงให้เราฟัง ให้ Alexa เล่นเพลงของ The Weeknd ให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ Alexa ก็จะเล่นเพลงให้นะคะ ข้อเสียก็คือ Alexa ยังไม่เปิดให้บริการในเมืองไทยนะ แต่ว่าถ้าเป็นยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย Alexa นี่ก็คือดังมาก สิ่งที่ทรายชอบก็คือเวลาที่เราทำขนมหรือทำอาหารมือเราเปื้อน เราไม่ต้องไปเสียเวลากดมือถือค่ะ ทุกคนตั้งเวลาได้ง่ายมากแค่สั่งตั้งเวลาว่า Alexa ตั้งเวลา สิบ นาทีเนี่ย Alexa ก็ตั้งเวลาแล้วพอถึง สิบ นาทีเขาก็เตือนเรานะคะ ซึ่งทำให้ชีวิตเราสะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วบางบ้านเนี่ยคือเขาก็เชื่อมโยง Alexa กับไฟในบ้านของเขานะคะ เสียงนะคะในการสั่ง Alexa ให้เปิดไฟปิดไฟ ซึ่งทรายก็คิดว่าสะดวกมากๆนะคะ แต่ทีนี้ทุกคนอาจจะแบบ โอ๊ย Alexa เป็นเครื่องดักฟังเราหรือเปล่า เครื่องมือค่ะ มีให้เราใช้เพื่อเกิดประโยชน์นะคะทุกคน แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่เกิดประโยชน์หรือว่าเรารู้สึกไม่ดีเราก็ไม่ต้องใช้นะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นรองเท้าปีนเขาค่ะ ข้อนี้อาจจะ หลายคนไม่ได้มีกิจกรรมเหมือนทรายไม่ได้อยู่ในชนบทที่เราสามารถจะออกไปเดินได้บ่อยๆนะคะ แต่ทรายแค่อยากจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้คือซื้อมาไม่แพง แล้วก็คุณภาพดีมากกันน้ำคือเหมาะกับการที่อยู่สกอตแลนด์มาก เพราะว่าทรายต้องออกไปเดินเยอะแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออก แต่สิ่งที่ทรายอยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราควรจะมีรองเท้าที่เราชอบมากๆอยู่คู่หนึ่งอะค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ดีแล้วก็ใส่สบายนะคะ การจะลงทุนอะไรสักอย่างนะคะ ในเรื่องเครื่องแต่งกายอะไรเงี้ยทรายคิดว่าถ้าจะต้องเลือกนะคะ ให้ลงทุนที่รองเท้าค่ะทุกคน เท้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเราใส่รองเท้าดีๆที่เหมาะกับเท้าเราเนี่ย เราก็จะไม่บาดเจ็บตอนที่เราอายุเยอะมากขึ้น หรือว่าตอนนี้นะคะ คือทรายเนี่ยใส่รองเท้าผิดมาตลอด แล้วทำให้ทรายเนี่ยมีเหมือนกับไม่ใช่กระดูกนะคะ แต่เท้านิ้วโป้งเท้าค่ะ บิดเบี้ยวนะคะ ซึ่งทำให้ทรายเวลาที่ทรายเล่นกีฬาเยอะๆ หรือว่าใส่รองเท้าแคบๆเนี่ย จะจะเจ็บตรงบริเวณนั้นมากนะคะ วิถีมินิมอลของเรานะคะ ทุกคนก็คือว่าอาจจะซื้อแพงแต่ซื้อชิ้นเดียวไม่ต้องมีหลายชิ้นนะคะ ซื้อชิ้นเดียวให้ใช้ได้กับหลายๆสถานการณ์ จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินในระยะยาวนะคะ ข้อห้านะคะ ไม่ใช่สิ่งของแต่จะเป็น ทีวีซีรีส์ที่ทรายชอบนะคะ เป็นซีรีส์ใน Netflix ชื่อ Sweet Magnolia นะคะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยชื่ออะไรนะคะ แต่ทรายคิดว่าน่าจะมีนะคะในประเทศไทย เป็นซีรีส์ที่ทรายชอบมากที่สุดของปีนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของชีวิตผู้หญิง สาม คนนะคะ ที่อยู่ที่เซาท์แคโรไลนาที่อเมริกานะคะ แล้วก็จะเป็นชีวิตครอบครัวของเขานะคะ การดูเรื่องนี้ทำให้ทรายได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับครอบครัวหรือความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ นอกจากนี้ก็ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็คือมีดราม่าบางทีก็โรแมนติกไปเลี่ยนๆนิดนึง แต่ทรายดูแล้วก็คือสบาย แล้วเรื่องนี้ทรายก็จะชอบเพราะว่าการแต่งตัวสวยมากนะคะ แล้วก็ฉากอะไรเงี้ยสวยดูดี แล้วเซาท์แคโรไลนาที่อเมริกาเนี่ยก็คืออากาศร้อนดังนั้นเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวสวยสีสันสดใสทรายคิดว่าต่อจากนี้ไปทรายจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปแต่งตัวแบบสีสดใสนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ทรายเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะคะข้อหกนะคะ ไม่ใช่สิ่งของแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ทรายเสียเงินทรายฟังฟรีนะคะ ก็คือ พอดแคสต์นะคะ ช่อง The Money Case by The Money Coach ของ The Standard นะคะ เดี๋ยวทรายใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ พอดแคสต์นะคะทุกคนเป็นเหมือนกับช่องวิทยุช่องหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะเลือกหัวข้อที่เราอยากจะฟังได้ แต่ถ้าเป็นวิทยุนี่คือเขาก็จะมีรายการ เขาก็จัดตามรายการของเขาใช่ไหมคะ พอดแคสต์เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ เราชอบการแต่งบ้านการพัฒนาตัวเอง พอดแคสต์ที่เป็นภาษาไทยนะคะทรายชอบ The Money Case โดยโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะ แล้วก็โค้ชโอม <laughs> ไม่รู้จักชื่อจริงนะคะ แต่ว่าเป็นช่องการเงินที่ดีมากนะคะทุกคน อธิบายการเงินได้ง่าย แล้วก็ตลกด้วยเขาก็จะมีมุกผู้ชายผู้ชายนะคะ แล้วก็มีการเงินหลากหลายรูปแบบนะคะ มีตัวอย่างการเงินจากชีวิตคนธรรมดานะคะทุกคนแล้วก็เราสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจการเงินมากขึ้น วางแผนการเงิน หรือว่าลงทุนนะคะ ผ่านพอดแคสต์ พอดแคสต์นี้บางทีเราขับรถเราก็อาจจะเปิดพอดแคสต์ฟังก็ได้นะคะ เพลินๆนะคะ ถ้าเราไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ เราก็ใช้วิธีการฟังนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ เครื่อง blender นะคะ ก็จะเป็นเครื่องบดอาหารที่ใส่ซื้อมาตอนที่น้องฟรีด้าเริ่มทานอาหารใหม่ๆนะคะ
Water.
เป็นเครื่องที่ดีมากนะคะ ก็จะใช้แบบนี้ เราก็ใส่ของลงไปในนี้นะคะ แล้วเราก็บดนะคะ ซึ่งดีมากบดละเอียดเนียนมากนะคะ หัวจะเป็นแบบนี้ จะทำอาหารให้ลูกหรือว่าใครชอบทำซุปนะคะ
Washes,
เราไม่จำเป็นจะต้อง
washer,
นำซุปมาใส่นี้หรือว่า
washer,
นำซุปมาใส่ในเครื่องปั่นนะคะ เราก็แค่
coffee,
บดนะคะ โดยใช้เครื่องเนี้ยในหม้อได้เลยนะคะ
coffee,
ซึ่งทรายคิดว่ามันเป็นประโยชน์มาก
G,
แล้วก็ล้างง่ายมากๆทุกคน
G, G.
แล้วเครื่องนี้ซื้อมาคุ้มมาก แต่ของของทรายยี่ห้อนี้นะคะ คือถูกมากจำไม่ได้เท่าไหร่ ข้อแปดนะคะ ทุกคนก็เป็นเครื่องทำกาแฟ
Hello.
คาเฟเทียนะคะ ซึ่งทรายไม่มีเครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็ทรายเป็นคนที่ชอบทานกาแฟเหมือนกัน คือปกติเมื่อก่อนเนี่ยทานเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าบางทีก็ทานกาแฟเป็นเป็น three in one นะคะ แต่ก็เลยซื้อกาแฟผงนะคะ มาใส่น้ำร้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไป คนอาจจะเคยเห็นในคลิปของทรายนะคะ แล้วเวลาที่ทรายอยากจะออกไปข้างนอกแล้วทรายไม่อยากจะซื้อกาแฟนะคะทรายก็จะทำกาแฟนะคะ ใส่ขวดนี้นะคะ ซึ่งเป็นขวดที่แบบเก็บความร้อนได้ดีมากนะคะ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดง่ายนะคะ ออกแล้วก็ล้างได้ทุกชิ้นส่วนนะคะ ใส่ของเย็นก็ได้นะคะ ใส่รู้สึกว่าไซส์เนี้ยคือขนาดกำลังพอดีนะคะ แล้วก็ใส่สามารถที่จะใส่ในช่องในรถได้ หรือว่าใส่ในข้างๆกระเป๋าเป้ได้นะคะ ใส่ก็ชอบมากๆ อันนี้ใส่ก็ซื้อมายี่ห้อ Klean Kanteen นะคะ ใส่เคยเห็นที่ Shopee มีขายนะคะ ดีมากนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นของพลาสติกข้างในด้วยนะคะทำให้ทรายประหยัดเงินค่ากาแฟได้เยอะมาก อันนี้ก็เป็น favorite อย่างหนึ่ง <laughs> มี favorite เกินมา สองชิ้นก็จะเป็น สิบสอง นะคะ ไม่ใช่ สิบ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทรายเพิ่งคิดได้นะคะเมื่อกี้ ข้อที่ สิบ แล้วสิเนาะ ข้อที่ สิบ นะคะ ก็จะเป็นขวดน้ำขวดนี้ยี่ห้อเดียวกันนะคะ Klean Kanteen ใส่ใส่ชื่อของทุกอย่างที่ใส่มีนะคะ ไว้ในข้างล่างนะคะ ใต้คำอธิบาย เป็นใส่น้ำนะคะ เย็น ซึ่งใส่คิดว่าทำความสะอาดง่ายนะคะ คุณภาพดี แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นอย่างที่บอกนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้ใส่น้ำนะคะ ได้ใส่น้ำแข็งได้นะคะ แล้วใส่เนี่ยดื่มน้ำเยอะกว่าดื่มกาแฟนะคะ ดังนั้นขนาดนี้ก็กำลังพอดี ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือซอสสองขวดนี้ค่ะ ทุกคนที่เป็นซอสที่ใส่ชอบมาก ชอบมาหลายปีแล้วนะคะ ดีใจที่ได้ค้นพบซอสสองตัวนี้นะคะ คือถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนอาจจะเข้าใจทรายมากขึ้นนะคะ ว่าบางทีเราก็ไม่ได้แบบทานอาหารไทยได้ทุกที่นะคะ เราต้องทำเอง แล้วก็ถ้าเราไม่มีเวลาเยอะ หรือว่าฝีมือการทำอาหารเราไม่ได้อร่อยขนาดนั้นเนี่ย ถ้ามีตัวช่วยก็ดีนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วเด็กตาสมบูรณ์นะคะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วที่รสชาตินะคะ ใกล้เคียงกับรสชาติน้ำจิ้มแจ่วที่อร่อยที่เมืองไทยนะคะ คือทรายไม่ต้องทำบ่อยๆค่ะ คือทรายทำน้ำจิ้มแจ่วแล้วไม่อร่อย แล้วขวดเนี้ยคือมีก็ดีนะคะ ทรายก็ใช้ทานกับทุกอย่างนะคะ หมูทอดไก่ทอดจะเป็นหมูย่างอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ บางทีใส่ทานสุกี้กับน้ำจิ้มแจ่วนะ <laughs> แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นซอสข้าวมันไก่นะคะ ของพันท้ายนรสิงห์จะไม่รู้ว่าเขาขายไหมนะคะ แบบนี้ที่เมืองไทย ที่เมืองไทยเนี่ยเราจะทานข้าวมันไก่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ที่เนี่ยคือเราต้องทำเอง แล้วก็ต้องซื้อวัตถุดิบหลายอย่างมาทำนะคะ อย่างเช่นต้องซื้อเต้าเจี้ยวต้องซื้อพริกซื้อกระเทียมซื้ออะไรหลายอย่างค่ะทุกคน แล้วทรายไม่ได้ทานข้าวมันไก่บ่อยขนาดนั้น ทรายก็รู้สึกแบบชอบมาก แล้วประหยัดเวลามากไม่ต้องทำนะคะ แต่คนอาจจะแบบโอ๊ยมันไม่ healthy นะคะทรายก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทรายไม่ได้ทานข้าวมันไก่ทุกวัน หรือว่าทรายไม่ได้ทานเนื้อย่างทุกวันนะคะทรายก็นานๆทานทีนะคะทรายคิดว่ามีเนี้ยก็ดีนะคะทรายจะได้ไม่ต้องไปซื้อวัตถุดิบหลายๆอย่างมาทำนะคะ แล้วก็จะได้ประหยัดเวลาในการทำ และจะได้ทานอะไรอร่อยๆค่ะทุกคน ครบแล้วค่ะทุกคนของ สิบสอง ชิ้นนะคะ ที่ทรายชอบมากที่สุด ของที่ทรายรู้สึกว่าซื้อมาแล้วเนี่ยคุ้มเงินมากที่สุด แล้วมีประโยชน์มากที่สุด และทรายใช้บ่อยที่สุดนะคะทรายคิดว่าของที่ทรายเลือกเลือกมานะคะ ก็คิดอยู่นานว่าจะเลือกแบบไหน แต่พยายามที่จะเลือกของที่อาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเพื่อนๆที่เมืองไทยด้วยนะคะ ดังนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ และการซื้อของค่ะทุกคน เราอาจจะไม่ต้องซื้อเยอะๆ เราอาจจะเลือกมาบางชิ้นที่มีประโยชน์จริงๆ เราชอบจริงๆ แล้วก็ดีกับเราจริงๆนะคะ แล้วการซื้อของหรือว่าการที่เราจะมีของค่ะทุกคน เราจะต้อง คิดก่อนนะคะ แล้วก็เลือกอย่างมีเป้าหมายนะคะ จะทำให้เราเนี่ยใช้เงินได้อย่างคุ้มค่านะคะ แล้วก็เราจะได้มีของที่เรา enjoy ในการใช้งานนะคะ ทุกคน หรือว่า enjoy ในการรับประทาน หรือ enjoy ในการฟังกันดูนะคะ วันนี้ทรายขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็ติดตาม penpisutstory นะคะ ถ้าใครมีหัวข้ออะไรอยากจะแนะนำทรายก็แนะนำมาได้ วันนี้ทรายขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย